นับเป็นอีกหนึ่งประเด็นร้อนเขย่าวงการบันเทิงที่หลายฝ่ายจับตามองและเฝ้ารอคำตอบอย่างต่อเนื่องสำหรับ status ความสัมพันธ์ของสองนักแสดงวิววรรณรทสนธิชัยและเจษ เจษฎ์พิพัฒน์ติลพรพัฒน์นางเอกพระเอกชื่อดังหลังถูกกระแสข่าวลือบนโลกออนไลน์พัดเข้าใส่อย่างหะและล่าสุดวันที่ สามสิบ สิงหาคมที่ผ่านมาพระเอกหนุ่มเจษ เจษฎ์พิพัฒน์ซึ่งเดินทางมาร่วมงาน Eve and Boy The Prestige of Beauty สองพันยี่สิบสาม The World Class Luxurious Brand and Fragrance ณ สยามสแควร์วันพร้อมๆกับเหล่านักแสดงเนื้อหอมหลายคนนั้นเจ้าตัวก็ได้ออกมาเปิดใจแบบหมดเปลือกและชัดเจนทุกประเด็นกับกองทัพสื่อชี้ว่ากับวิววรรณรทนั้นเลิกรากันจริงไร้มือที่สามด้านปรางที่ถูกจับโยงสถานะนั้นทั้งคู่เป็นเพียงเพื่อนกันด้วยแววตาน้ำเสียงที่ต้องพยายามเข้มแข็งในการกล่าวถึงความสัมพันธ์ของตนเองกับวิววรรณรทที่ต้องจบลงหลังปรับจูบกันมาระยะหนึ่งเส้นทางรักของเจดวิวนั้นเริ่มต้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ทั้งคู่ได้เปิดตัวหลังคบหากันหนึ่งเดือนชี้ว่าไลฟ์สไตล์ตรงกันวิวเคยเล่าว่าทั้งคู่รู้กันเพราะเป็นเพื่อนพี่น้องกันในวงการบันเทิงช่วงจังหวะเวลาที่ทั้งคู่โสดจึงมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์เจดเผยว่าตนเองประทับใจวิวเมื่อช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และจากนั้นมีโอกาสได้คุยกันต่อมาความรักของเจดวิวก็มีโมเมนต์หวานให้แฟนๆสื่อมวลชนได้อัปเดตสอบถามมาอย่างต่อเนื่องช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คู่ของเจดวิวเริ่มถูกจับตามองเหมือนอดีตคู่หวานคนบันเทิงที่เริ่มจะเห็นระยะห่างต่างๆกระแสเรื่องเจดจบสัมพันธ์วิวเริ่มมีมากขึ้นและถูกพูดถึงปรางกัญญ์ณรัณถูกหยิบมาพ่วงโยงด้วยจนจอดดราม่ากระทั่งวันที่ สามสิบ สิงหาคมที่ผ่านหนุ่มเจดก็ออกมาเปิดใจถึงสัมพันธ์ที่จบลงด้วยน้ำเสียงและแววตาที่จำต้องเข้มแข็งปิดฉากรักหวานคนบันเทิงอีกหนึ่งคู่หลังศึกษาดูใจกันมาสี่ปีก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทั้งสองฝ่ายด้วยเพราะสุดท้ายแล้วเรื่องความรักยังเป็นเรื่องของคนสองคนเท่านั้น